อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮิวะฮดะฮ์ วัสศอลาตุวัสสลามุอะลามันลานบียะบะดะฮ์ ขอต้อนรับน้องๆและผู้ติดตามช่อง Meem อิสลามสำหรับเยาวชนนะครับที่ได้ วันนี้ เรามาเรียนรู้เรื่องราวของฟิกกันต่อนะครับกับ EP ที่ 8 เรื่อง EP ที่ 9 ครับขอมา EP ที่ 9 เรื่องหลักการปฏิบัติอิสลามวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของการอาบน้ำวาญิบ อิสลามสอนในเรื่องของการอาบน้ำว่าอะไรบ้างที่จำเป็นจะต้องอาบน้ำนะครับซึ่งแตกต่างกับการอาบน้ำในชีวิตประจำวันนะครับ การอาบน้ำวาญิบนะครับคือการอาบน้ำเพื่อชำระล้างร่างกายอันเนื่องจากมียุนุบนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในสุเราะห์อัลมาอิดะห์อายะห์ที่ 6 ว่าวะอินกุนตุมจุนุบันฟัตตะฮะรูและพวกเจ้าหากพวกเจ้านั้นร่างกายไม่สะอาด อันเนื่องมาจากการมียุนุบ ก็จงทำให้สะอาดเสียนะครับ ยุนุบเรียกว่าอีกอย่างหนึ่งว่าฮะดัสใหญ่นะครับฮะดัสคือ ความสกปรกทางด้านร่างกายที่จะเป็นอุปสรรคต่อการทำอิบาดะห์บางประการอย่างเช่นการละหมาดการตะวาฟบัยตุลลอฮ์แล้วก็การถืออัลกุรอาน นะครับถ้าฮะดัสใหญ่ก็ต้องอาบน้ำทั่วร่างกายแต่ถ้าเป็นฮะดัสเล็กแค่อาบน้ำละหมาดอย่างเดียวเท่านั้นก็เพียงพอนะครับ ใครบ้างที่จำเป็นจะต้องอาบน้ำที่วาญิบ ต้องอาบน้ำนะครับ หนึ่งก็คือ มีอสุจิเคลื่อนออกมา ด้วยกับ ความกำหนัดหรือการมีอารมณ์ไม่ว่าจะในเวลาหลับหรือเวลาตื่นก็ตามนะครับถ้าเวลาหลับก็จะเรียกว่าฝันเปียกนะครับ ดังท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าอันมาอุมินันมาน้ำจากน้ำน้ำแรกนั้นก็คือการอาบน้ำ น้ำที่สองนั้นก็คือน้ำอสุจิที่มันเคลื่อนออกมานะครับ แต่ในกรณีบางประการที่มีน้ำอสุจิเคลื่อนออกมาแต่ไม่จำเป็นที่จะต้องอาบน้ำนะครับก็จะมีดังนี้ อันดับแรกอสุจิเคลื่อนออกมาโดยที่ไม่ได้มีความกำหนัด ไม่ได้มีอารมณ์อยู่ดีๆมันไหลออกมานะครับ อันนี้ไม่จำเป็นต้อง ทำการอาบน้ำวาญิบนะครับโดยมีหลักฐานดังนี้จาก หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ฟะอิซา ฟะซักตันมาฟักตะซิลนะถ้าหากว่า พวกเจ้าทำให้น้ำอสุจิมันหลั่งออกมาเนี่ยก็ต้องอาบน้ำนะครับ แล้วก็มี รายงานนะครับจากท่านมุญาฮิดซึ่งเป็นตาบีอีนผู้หนึ่งได้กล่าวว่าขณะที่พวกเราเนี่ยกำลังนั่ง อยู่กับท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสนะครับก็คือมุญาฮิดเป็นลูกศิษย์ของท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสท่านอิบนุอับบาสเนี่ยก็เป็น ลูกพี่ลูกน้องเป็น ลูกของลุงของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ เวลาช่วงเวลาเด็กเนี่ยนบีเคยจับที่หน้าอกของท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสแล้วก็กล่าวว่าอัลลอฮุมะฟักกิฮุฟิดดีนโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดทำให้เขาเนี่ยเข้าใจศาสนามันท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสเนี่ย เป็นซอฮาบะห์หนึ่งที่บรรดาซอฮาบะห์ทั่วไปเนี่ยยกย่องว่าเป็นผู้ที่มีความรู้มาก นะครับ ท่านมุญาฮิดบอกว่าขณะที่พวกเราซึ่งเป็นลูกศิษย์เนี่ย ได้นั่งอยู่ร่วมกับท่านอิบนุอับบาสซึ่งในนั้นก็จะมีท่านตอวูสท่านซาอิดอิบนุจูเบรและก็ท่านอิกริมะห์ซึ่งเป็นตาบีอินเป็นลูกศิษย์ของอิบนุอับบาสนะครับ ก็ได้มีชายคนหนึ่งเนี่ยนะ ได้เข้ามาหาซึ่งขณะนั้นท่านอิบนุอับบาสกำลังละหมาดอยู่ก็มีชายคนหนึ่งเข้ามาหาแล้วก็ถามว่าเนี่ย ทุกครั้ง ที่ปัสสาวะเนี่ย นะครับก็จะมีน้ำอสุจิหลั่งออกมานะครับ คนที่นั่งอยู่พวกเรานั้นก็ถามว่า น้ำหมายถึงน้ำอสุจิที่ทำให้เกิดลูกใช่ไหม ชายคนนั้นก็ตอบว่าใช่ ชายคนนั้นก็บอกว่าฉันเนี่ยจำเป็นต้องอาบน้ำยกฮะดัสไหม คนที่นั่งอยู่ที่นั่นก็บอกว่าจำเป็นต้องอาบน้ำยกฮะดัสนะ ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสกำลังละหมาดอยู่พอได้ยินอย่างนั้นก็รีบละหมาดให้จบ พอละหมาดเสร็จแล้วก็ สั่งให้ไปเรียกชายคนนั้นนะกลับมา นะครับ แล้วก็บอกว่าก็ถามว่าเมื่อกี้เนี่ยท่านตอบอะไรไป นะครับพวกเราก็บอกว่าเนี่ยเราตอบว่าเขาต้องอาบน้ำ ท่านอิบนุอับบาสบอกว่ามีหลักฐานมาจากอัลกุรอานหรือเปล่า พวกเราก็ตอบว่าไม่มี ท่านอิบนุอับบาสก็ถามว่ามีคำถามมี หลักฐานมาจากคำกล่าวของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือเปล่าพวกเราก็บอกว่าไม่มี ท่านอิบนุอับบาสก็บอกว่าแล้วท่านเอามาจากไหน นะครับ เราก็ตอบว่าพวกเราเนี่ยเอามาจากความเห็นของเราเองความคิดเห็นของเราเอง ท่านอิบนุอับบาสจึงกล่าวว่าด้วยเหตุนี้แหละท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวว่าฟะกีฮุนวาฮิดุนอัชัดดุอะลัชชัยฏอนิมินอัลฟิอาบิด ผู้ที่เข้าใจศาสนาแค่คนเดียวเนี่ยเป็นอันตรายกับชัยฏอนมากกว่าคนทำอิบาดะห์ถึง 1,000 คนนะ อันนี้เป็นหลักฐานว่าเวลาที่เราจะทำอะไร สักอย่างหนึ่ง หรือว่ารับความรู้จากในสักอย่างหนึ่งจะต้องมีที่มาจากอัลกุรอานและจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ โดยใช้ความเข้าใจของบรรดาอุลามะ ตามแนวทางของบรรดาซะลาฟุสซอเลห์นะครับเราจะใช้ความเข้าใจของเราเองในเรื่องราวของศาสนาเนี่ยไม่ได้นะครับ เมื่อท่านหลังจากนั้นชายคนนั้นก็เข้ามา เมื่อชายคนนั้นกลับมาท่านอิบนุอับบาสก็บอกว่า อันนั้นน่ะ ไม่ต้องอาบน้ำนะ เพราะว่ามันเกิดจากอากาศที่หนาวเนี่ย ดังนั้น อันนี้เป็นหลักฐานที่ว่า เมื่อน้ำอสุจิไหลออกมาโดยไม่ได้เกิดจากการมีอารมณ์ทางเพศหรือว่าความกำหนัดแต่เกิดมาจากความหนาวอากาศที่หนาวหรือว่าอาการป่วยไม่จำเป็นต้องอาบน้ำนะครับ ต่อมา ฝันเมื่อชายคนหนึ่งฝันเกี่ยวกับเรื่องทางเพศแต่ไม่ได้มีน้ำหลั่งออกมาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องอาบน้ำ นะครับ จากท่านอุมมุสเลมนะ บอกว่าถ้าผู้หญิง คนหนึ่งเนี่ยฝันเกี่ยวกับทางเพศเธอจะต้องอาบน้ำหรือไม่นะก็ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีตอบว่าใช่ถ้าหากว่าเธอเห็นน้ำนะแต่ถ้าไม่เห็นน้ำก็ไม่จำเป็นต้อง ทำการอาบน้ำยกฮะดัสแต่อย่างใด ต่อมาเมื่อสงสัยเมื่อตื่นนอนแล้วรู้สึกว่าเสื้อผ้าที่สวมใส่เนี่ยมันเปียก มันรู้สึกมีรอยเปื้อนอะไรสักอย่างหนึ่งแต่นึกไม่ออกว่าได้ฝันหรือเปล่านะถ้านึกไม่ออกไม่แน่ใจไม่ต้องอาบน้ำนะแต่ถ้าแน่ใจว่าฝันนะครับแล้วก็ตื่นขึ้นมาเห็นผ้าที่นุ่งอยู่เนี่ยตรงนั้นมันเปียกอันนั้น ก็คือต้องอาบน้ำนะครับ
ไม่กินนะ ไม่กิน
ต่อมา
กินหวานก็ถามมันมีกิน
เมื่อเห็นอสุจิเปื้อน
อ๋อมีคาเฟ่
แต่ คนหนึ่งเนี่ยเราเนี่ยรู้สึกว่ามีอารมณ์ขึ้นมาแต่ว่ากั้นเอาไว้ไม่ให้อสุจิมันหลั่งออกมาก็ไม่ต้องอาบน้ำนะครับ อันนี้คือผู้ที่จำเป็นที่จะต้องอาบน้ำยกฮะดัส ก็มีหนึ่งเมื่อมีน้ำอสุจิไหลออกมาเนื่องจากความกำหนัดหรือว่าอารมณ์ทางเพศนะครับ ต่อมาสอง เมื่อ ชายกับหญิงนั้น ร่วมประเวณีกันนะเมื่ออวัยวะของชายกับผู้หญิงนั้นมาสัมผัสกันนะครับจาก อายะอัลกุรอานสุเราะห์อัลมาอิดะห์อายะที่6ว่าวะอินกุนตุมจุนุบันฟัตตะฮะรูดังนั้นเมื่อพวกเจ้า ร่างกายไม่สะอาดอันเนื่องจากมีความสัมพันธ์กันมีเพศสัมพันธ์ก็ให้ทำความสะอาดเสียนะครับก็คือให้ทำการอาบน้ำยกหะดัษนั่นเองนะครับ มีหะดีษจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในบันทึกของอิหม่ามอะห์มัดที่บอกว่า ถ้าคนหนึ่งคนใดเนี่ยนั่งระหว่างส่วนทั้งสี่ของนางก็คือผู้ชายที่อยู่ระหว่างส่วนทั้งสี่ของผู้หญิงก็คือแขนสองข้างแล้วก็ขาทั้งสองข้างหลังจากนั้นก็ใช้กำลังกับนางจำเป็นที่จะต้องอาบน้ำไม่ว่าจะหลั่งอสุจิหรือไม่ก็ตามนะครับ อีกหะดีษหนึ่งบอกว่าอิซาอัซาบัน คิตานุนคิตานะฟะกอดวะญะบันกุสเมื่อสองอวัยวะมาสัมผัสกันจำเป็นที่จะต้องอาบน้ำนะครับ 3เมื่อหมดรอบเดือนประจำเดือนหมดหรือว่าเลือดหลังคลอดบุตรหมดสำหรับผู้หญิงก็จำเป็นที่จะต้องอาบน้ำนะครับจาก สุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะที่222ว่าวะลาตักรบูฮุนนะฮัตตายะตะฮุรนะฟะอิซาตะตะฮรนะฟะตูฮุนนะมินฮัยซุอะมะเราะกุมุลลอฮ์ พวกเจ้าทั้งหลายนั้นจงอย่าเข้าใกล้นางจนกว่านางจะสะอาดดังนั้นเมื่อนางสะอาดแล้วก็จงมาสู่นางตามที่อัลลอฮ์ ทรงใช้พวกเจ้านะครับ แล้วก็มีจากหะดีษ บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีและมุสลิมบอกว่า เธอจงละหมาดตามจำนวน วันที่มีรอบเดือนหลังจากนั้นก็จงอาบน้ำชำระล้างร่างกายให้ทั่วแล้วก็จงละหมาดก็คือเมื่อ เลือดประจำเดือนหมดแล้วก็ให้อาบน้ำทั่วร่างกายให้ทั่วแล้วก็ให้ละหมาดนะครับ 4การตายก็คือการอาบน้ำญะนาซะห์นั่นเองนะครับโดยให้คนอื่นเป็นคนอาบให้นะครับให้คนเป็นอาบให้คนตาย 5อาบน้ำเนื่องจากการเข้ารับอิสลาม ใครก็ตามที่ไม่ใช่มุสลิมมาก่อนแต่เขาศรัทธาและเข้ารับอิสลามเขาจะต้องอาบน้ำให้ทั่วร่างกายนะครับ โดยมีหะดีษจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบันทึกโดยอิหม่ามอะห์มัดบอกว่าละกอดฮะซุนันอิสลามุ อะคัยกุมแท้จริงการเข้ารับอิสลามของพี่น้อง ของพวกท่านเนี่ยดีอย่างแน่นอนนะครับ และท่านนบีก็ได้ใช้ให้เขาเนี่ยไปอาบน้ำแล้วก็ให้ทำการละหมาด2 รอกะห์นะครับอันนี้คือ สิ่งที่จำเป็นจะต้องอาบน้ำวาญิบทีนี้ถ้าหากว่าผู้ที่มียูนุบนะครับฝันเปียกมีน้ำอสุจิหลั่งออกมาหรือว่า สามีภรรยานะครับมี สัมพันธ์กันร่วมประเวณีกันนะครับ หรือว่าผู้หญิงที่มีประจำเดือนก็จะมีข้อห้ามต่างๆที่ห้ามกระทำนะครับมีอะไรบ้างครับ1 ก็คือห้ามละหมาด ห้ามละหมาดในทุกกรณีไม่ว่าจะเป็นละหมาดฟัรดูหรือว่าละหมาดสุนัตก็ตาม 2. การตะวาฟบัยตุลลอฮ์ และ 3 ก็คือการจับอัลกุรอานที่เป็นมุศฮับเป็นอัลกุรอานทั้งเล่มนะครับเช่นเดียวกับคนที่ไม่มีน้ำละหมาดนั่นเอง ยกเว้นกรณีที่มีเหตุจำเป็นในช่วงดอรูเราะห์ก็คือเห็นอัลกุรอานตกอยู่ที่พื้นนะครับก็อนุญาตที่จะให้หยิบขึ้นมาได้นะครับ ต่อมา 2.4 การอ่านอัลกุรอานนะครับอ่านอัลกุรอานตามทัศนะของนักวิชาการส่วนใหญ่เนี่ยห้ามให้คนที่มีญะนาบะห์ อ่านอัลกุรอาน นะครับ อ่านส่วนหนึ่งส่วนใดของอัลกุรอานหรือว่าอ่านเพียงแค่อายะเดียวก็ตาม ทัศนะของนักวิชาการส่วนใหญ่นะครับโดยใช้หลักฐานที่ว่า อันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กานะลา ยะฮจุบุฮู อานิลกุรอานิชัยอัลไลซันญะนาบะห์ บอกว่าแท้จริงท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านไม่เคยมีสิ่งใดที่ขัดขวางท่านจากการอ่านอัลกุรอานได้เลย โดยสิ่งนั้นไม่ใช่ญะนาบะห์ นักวิชาการส่วนนี้นำหะดีษนี้มาเป็นหลักฐานว่า ผู้ที่มีญะนาบะห์นั้น ไม่อนุญาตให้อ่านอัลกุรอานนะครับ แต่อย่างไรก็ตามท่านอิหม่าม ในหะดีษนี้อิหม่ามฮะฟิซอิบนุฮะญัรได้กล่าวไว้ในหนังสือฟัตฮุลบารีว่านักหะดีษบางคนเนี่ยถือว่าผู้รายงานเนี่ยบางคน เป็นผู้รายงานที่อ่อนหลักฐานนะครับ แต่ความจริงแล้ว ท่านอิบนุฮะญัรเนี่ยบอกว่าหะดีษเนี่ยเป็นหะดีษที่ใช้ได้นะครับถือว่าใช้มาเป็นหลักฐานได้นะครับ แต่ก็มีนักวิชาการอีกส่วนหนึ่งที่บอกว่าอายะเนี่ย นำมาเป็นหลักฐานห้ามผู้ที่มี น้ำละหมาด ผู้ที่มีญะนาบะห์อ่านอัลกุรอานไม่ได้นะครับ เพราะว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเคยเขียนจดหมายไปยังบรรดากษัตริย์ต่างๆเพื่อเรียกร้องอิสลามนะครับเพื่อเชิญชวนเขาเข้าสู่อิสลาม และในนั้นเนี่ยก็มีอายะอัลกุรอานอยู่ นะครับ ดังนั้นบรรดานักวิชาการบางส่วนเนี่ยถือว่า ผู้ที่มีญะนาบะห์สามารถที่จะอ่านอัลกุรอานได้โดยที่ไม่ได้จับอัลกุรอาน นะครับ ส่วนหะดีษเมื่อกี้นักวิชาการถือว่า เป็นสิ่งที่มักโรห์ในการที่ผู้ที่มีญะนาบะห์นั้นจะอ่านอัลกุรอานมักโรห์คืออะไรครับมักโรห์ก็คือสิ่งที่น่ารังเกียจถ้าหากว่า ละทิ้งจะได้บุญถ้าทำไม่เป็นไร นะครับ ต่อมา โดยนักวิชาการส่วนนี้ที่บอกว่าผู้ที่มีญะนาบะฮ์นั้นสามารถอ่านอัลกุรอานได้มีใครบ้าง ครับก็จะมีอิหม่ามบุคอรี มีอิหม่ามอัตตอบรอนีมีอบูดาวูดมีท่านอิบนุฮัซมินนะครับ แล้วก็มีท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ต่อมาการหยุดอยู่ในมัสยิด การหยุดอยู่ในมัสยิดก็คือเข้าไปแล้วก็นั่งพักในมัสยิดนะครับ ไม่อนุญาตให้ผู้ที่มีญะนาบะห์นั้นเข้าไปหยุดพักในมัสยิดนะครับ โดยหลักฐานจากท่านอุมมุสลามะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮากล่าวว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ได้เข้าไปในลานด้านหนึ่งของมัสยิดแล้วก็พูดดังๆว่า อินนัลมัสยิดะลายะฮิลลุลินฮาอิดวะลาลิจุนุบแท้จริงมัสยิดนั้นเนี่ยไม่เป็นที่อนุญาตสำหรับผู้หญิงที่มีเฮดมีเลือดประจำเดือนแล้วก็ผู้ที่มีจุนุบนะครับ แต่ในกรณีที่เดินผ่านอย่างเดียวโดยที่ไม่หยุดพัก ถือว่าอนุญาตนะครับ ในกรณีที่ห้ามนั้นหมายถึงว่าเข้าไปในมัสยิดและหยุดพักอยู่ในมัสยิด ไปนั่งในมัสยิดนะครับไม่อนุญาต ต่อมานะครับ วิธีการในการอาบน้ำวาญิบหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการอาบน้ำยกฮะดัสหรือว่าการอาบน้ำญะนาบะห์นะครับ มีอย่างไรบ้างนะครับ หนึ่ง มันจะประกอบไปด้วยกับรุกลและก็เป็น สุนัตหรือว่าซุนนะห์นะครับ รุกลก็คือ สิ่งที่จำเป็นจะต้องทำเป็นองค์ประกอบหลักของการอาบน้ำยกฮะดัส นั่นก็คือหนึ่งเนียต นะครับเนียตว่าอาบน้ำยกฮะดัส นะครับ และรุกลที่สองนั่นก็คือน้ำจะต้องทั่วถึงทุกๆส่วนของร่างกายนะครับ สองอย่างนี้คือรุกลของการอาบน้ำการอาบน้ำยกฮะดัสนะครับ ทีนี้เวลาเราอาบน้ำทำยังไงเบื้องต้นบางคนอาจจะ เนียดว่าอาบน้ำยกฮะดัสเลยเนียดว่าฉันเนี่ยอาบน้ำยกฮะดัสนะ หลังจากนั้นก็โดดลงไปในคลองเลยใช้ได้ไหมครับ ใช้ได้ เพราะครบรุกลหนึ่งคือเนียด และสองน้ำถูกทั่วร่างกาย ต่อมา จะเป็นวิธีการอาบน้ำยกฮะดัสของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านอาบน้ำยกฮะดัสอย่างไรหรือว่าท่านอาบน้ำอย่างไรในกรณีนี้ใช้ได้ทั้งอาบน้ำยกฮะดัสและการอาบน้ำที่เป็นสุนนะห์ในโอกาสต่างๆไม่ว่าจะเป็นละหมาดอาบน้ำสุนนะห์ในวันศุกร์ในวันอีดนะครับ หรือว่าในวาระต่างๆ เริ่มด้วยกับการ เนียดว่าอาบน้ำยกฮะดัสหลังจากนั้นก็ ล้างมือทั้งสองข้างก่อน ล้างมือทั้งสองข้างเสร็จแล้วก็ทำการอาบน้ำละหมาดเหมือนกับ การอาบน้ำละหมาดเพื่อไปละหมาดนั่นแหละจนกระทั่งถึงเช็ดศีรษะและเช็ดหู ยังไม่ต้องล้างเท้านะครับ ถึงตรงนี้ยังไม่ต้องล้างเท้า ให้ เดี๋ยวเริ่มจากล้างมือทั้งสองข้างก่อน3ครั้งหลังจากนั้นก็ล้าง อวัยวะเพศให้ทั่วให้เกลี้ยงนะครับทวารหนักทวารเบาล้างให้ทั่ววิธีเนี่ยก็คือให้เรานั่งยองๆนะครับแล้วก็ราดน้ำเข้าไป หรือว่าจะใช้ฝักบัวเพราะว่า ภายส่วนนอกนะก็คือส่วนที่เรานั่งแล้วมันเผยออกมานั่นคือส่วนนอกที่จะต้องเปียกทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นก็เริ่มทำการอาบน้ำละหมาด อาบน้ำละหมาดเสร็จแล้วถึงขั้นตอนที่เช็ดศีรษะแล้วก็เช็ดหูยังไม่ต้องล้างเท้านะครับ เมื่อเช็ดศีรษะแล้วให้ทำการขยี้ศีรษะให้ทั่วหนังศีรษะเลยนะครับ ขยี้ศีรษะให้ทั่วหนังศีรษะเลย นะครับ3ครั้ง หลังจากนั้น ก็เอาน้ำ เนี่ยราดศีรษะไป1ครั้งบางหะดีษว่า3ครั้งนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เริ่มทำความสะอาดด้านขวา3ครั้งแต่บางหะดีษบอกว่าครั้งเดียวก็ใช้ได้ แล้วก็ด้านซ้าย3ครั้งแล้วก็อาบน้ำให้ทั่วร่างกายนะครับ ให้ทุกๆสิ่งให้ผิว เนื้อหรือว่าขนทุกเส้นเนี่ยเปียกน้ำทั้งหมด นะครับ อันนี้คือวิธีการอาบน้ำแบบสมบูรณ์ตามสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ หรือหลังจากนั้นก็ให้ทำการขยับที่นิดนึงจากที่ที่เรายืนอยู่อาบน้ำอยู่เมื่อกี้เนี่ย แล้วก็ให้ทำการล้างเท้า นะ ขวา3ครั้งซ้าย3ครั้งนะครับ ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นการอาบน้ำยกหะดัสนะครับ หรือว่าการอาบน้ำวาญิบนั่นเองนะครับส่วนผู้หญิงการอาบน้ำของผู้หญิงนั้นเหมือนกับผู้ชายทุกประการนะครับยกเว้นว่าผู้หญิงที่มัดเปียหรือว่าผูกมวยผมทำอย่างไร นะครับ มีหะดีษจากท่าน หญิง ได้มีข่าวรู้ไปถึงท่านหญิงไอชะห์นะครับ บอกว่าท่านอับดุลลอฮ์บุตรของอุมัรท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรเนี่ยได้ใช้ให้ผู้หญิงเนี่ยแก้มวยผมออกแก้ผมออก เมื่อพวกนางต้องการอาบน้ำนะครับนางก็กล่าวว่ามันแปลกมากสำหรับอิบนุอุมัรที่ใช้ให้ผู้หญิงแก้มวยผมออกหรือว่าผมที่ถักเปียเนี่ยออกเมื่อต้องการอาบน้ำทำไมเขาถึงไม่ใช้ให้พวกนางโกนศีรษะเสียเลยล่ะ นะครับแท้จริงแล้วฉันเคยอาบน้ำพร้อมกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากภาชนะเดียวกันและฉันก็ไม่ได้ทำอะไรเกินไปกว่าการราดน้ำบนศีรษะ3ครั้งนะครับ เพราะงั้นผู้หญิงถ้าผมสั้นถ้าผมไม่ได้มัดไว้นะครับก็อาบน้ำเหมือนกับผู้ชายทุกประการเลยนะครับแต่ถ้ามัดไว้ก็ไม่ต้องแก้แค่เอาน้ำราดศีรษะ3ครั้งถือว่าใช้ได้ เมื่ออาบน้ำยกฮะดัสแบบนี้แล้ว สามารถที่จะไป ละหมาดได้เลยโดยที่ไม่ต้องอาบน้ำละหมาดใหม่นะครับเพราะว่าการอาบน้ำละหมาดคือการปลดเปลื้องจากฮะดัสเล็กส่วนการอาบน้ำวาญิบคือการปลดเปลื้องจากฮะดัสใหญ่นะครับมันครอบคลุมในส่วนของฮะดัสเล็กไปด้วยนะครับวันนี้ เรื่องราวของการอาบน้ำวาญิบนะครับการอาบน้ำยกฮะดัส ใครบ้างที่จำเป็นต้องอาบน้ำยกฮะดัสข้อห้ามของผู้ที่ มียุนุบคืออะไรและ ข้อห้ามของและวิธีการอาบน้ำยกฮะดัสนั้นเป็นอย่างไรนะครับก็ ให้พี่น้องได้น้องๆได้ติดตามนะครับง่ายๆอิสลามเรียนรู้แบบง่ายๆปฏิบัติแบบง่ายๆนะครับ พบกันใหม่ EP ครั้งต่อไปนะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์